นี่ครับวิถีอีสานบ้านเฮาก็ คันฝนตกบ่ได้มีงานหยังก็ออกหาเก็บเห็ดเก็บหาแนวอยู่แนวกินนำธรรมชาติจั่งซี้แหละครับ มื้อนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่เห็ด ก็มาเก็บประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่แหละครับ ครับ เป็นหมู่เลย ดอกน้อยๆกำลังสวย ครับ นะครับ เกิดหลายครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้นี่คน เก็บได้หลายเติบแล้วครับผมถุงใหญ่ละ ครับ ดอกโตๆ ครับกำลังขึ้น เต็มเลยครับ ดอกสวยๆ ครับข้างหน้าครับ ข้างหน้านี่โอ้แก่หมดแล้วครับเป็นป่าเลยครับ นะครับ นะครับ เป็นป่าเลย เต็มเลยครับ ก็จะเลือกเอานะครับนี่ ผมก็จะเลือกเอาแต่ดอก ดอกใหม่ๆสิครับนี่ นี่ครับ ครับ ครับ มื้อนี้คือเกิดคักแท้บ่ฝนตกคนบ่ออกบ้านบ่ครับ ฝนตกหลายคนบ่อยาก ออกไปไสมาไสก็เลยเกิดหลายครับนี่ นะครับ เขาขาย ถุงละห้าสิบบาทน้อยๆหนึ่งเลยครับนี่เห็ดอันนี้ ผมไปตลาดนัดมาตลาดวันจันทร์มาวัน ตลาดไทยลาว เขาเฮ็ดเป็นถุงน้อยๆที่เขาต้มแล้วนะครับ ถุงละห้าสิบบาท